ปุ๋ยเร่งด่วน ใช้ได้เลยไม่ต้องหมัก ช่วยกระตุ้นการติดดอกออกผลได้ดียิ่งขึ้น บำรุงด้วยสูตรนี้เลย พริก มะเขือ ผลจะดกจนกิ่งแทบหัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจ้าเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยพามาบำรุงต้นพริก ช่วงนี้พริกของแม่อ้อยอยู่ในช่วงกำลังติดดอกออกผล ต้นเล็กนิดเดียว พริกดกเป็นช่อเลย ส่วนพวกนี้กำลังติดดอกเยอะมาก ต้นนี้ติดผลแทบทุกกิ่ง มาดูต้นมะเขือก็กำลังติดดอก ออกผลแล้วก็มี วันนี้จะมาบำรุงเพื่อให้พริกและมะเขือติดดอกออกผลได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เม็ดพริกสวยสมบูรณ์ มะเขือผลโตผลดก ก่อนอื่นแม่อ้อยจะใช้ขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าถ่านเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการเผาถ่าน อย่าทิ้ง นำมาโรยรอบๆโคนต้น ต้นละประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือ ในขี้เถ้าถ่านมีสารซิลิก้า ช่วยทำให้พืชแข็งแรง แมลงศัตรูพืชไม่ค่อยมารบกวน นอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชมีความต้องการอย่างมาก ช่วยปรับสภาพดิน ทำให้ดินมีความสมดุล ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ที่สำคัญ จะทำให้พืชติดดอกออกผลเร็วขึ้น เสร็จแล้วเราจะมาบำรุงด้วยเครื่องดื่มชูกำลังและกะปิ ใช้กะปิหนึ่งช้อน เพื่อให้กะปิละลายได้เร็วขึ้น เราจะละลายด้วยน้ำอุ่น ในกะปิมีแคลเซียม โอเมก้าสามสูง และมีจุลินทรีย์ที่ดีหลายชนิด ซึ่งเป็นสารอาหารที่ทำให้รากพืชเจริญเติบโตได้ดี เครื่องดื่มชูกำลังใช้สองฝา ในเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามินหลายชนิดที่เป็นประโยชน์สำหรับพืช ช่วยเร่งการเจริญเติบโต คนให้เข้ากัน แล้วนำไปผสมกับน้ำเปล่า สิบ ลิตร คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง นำไปราดรดต้นพริกและต้นมะเขือได้เลย เมื่อนำกะปิและเครื่องดื่มชูกำลังมาใช้ร่วมกัน จะช่วยกระตุ้นการติดดอกออกผล ดอกแข็งแรงติดผลได้เร็วขึ้น ราดรดเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นอกจากจะทำให้พริกและมะเขือติดดอกออกผลเยอะแล้ว ยังช่วยให้เม็ดพริกสวยสมบูรณ์ มะเขือผลโตผลดก ลองทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ